วันนี้นักท่องเที่ยวแล้วก็คนท้องถิ่นหลายคนนะครับที่จะไปเที่ยวดอยสุเทพอาจจะตกใจ บนถนนไม่ได้มีแต่รถครับมีจิงโจ้วิ่งอยู่บนถนนด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่น่ารักนะครับเมื่อคนพบเห็นแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอันตรายกับจิงโจ้ครับทั้งรถยนต์ที่สัญจรไปมาและสุนัขที่อยู่ในแถบนั้น อ่านี่ต้องขยี้ตานะจิงโจ้จริงๆครับ หลุดออกมาจากสวนสัตว์หรือเปล่าเพราะว่าแถวนี้เนี่ยเป็นบริเวณสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับมีผู้ใช้ Facebook บอกว่าเจอจิงโจ้บนถนนทางขึ้นดอยสุเทพครับอยู่ใกล้กับวัดศรีโสดาอำเภอเมืองเชียงใหม่เจอในช่วงเช้าที่ผ่านมา จิงโจ้เนี่ยกระโดดเข้าไปในป่าข้างทางครับและนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่คนที่ถ่ายคลิปเห็นจิงโจ้ จิงโจ้แดงเนี่ยเป็นเพศมุยเพศเมียครับอายุสองปีหกเดือนน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัมนะครับหลุดออกจากส่วนจัดแสดงของสวนสัตว์เชียงใหม่ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีซึ่งผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่าช่วงที่พนักงาน เปิดประตูคอกกัก แล้วก็เข้าไปในส่วนจัดแสดงจิงโจ้เนี่ยเดินสวนออกไปทางประตูหลังแม้เจ้าหน้าที่จะวิ่งตามออกไปแต่ก็ไม่ทันครับเพราะว่าจิงโจ้กระโดดแล้วก็วิ่งออกจากสวนสัตว์เชียงใหม่อย่างรวดเร็วนะครับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยออกตามหาเพราะว่าบริเวณนั้นมีชุมชนอยู่อาศัยแล้วก็สุนัขอาจจะไล่กัดจิงโจ้ได้นะครับ จึงขอให้ประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสครับ
ทาง อุทยานแห่งชาตินะครับสุเทพปุยเนี่ยก็ยังมีเจ้าที่ที่คอยอยู่ในป่าอยู่แล้วด้วยนะครับก็ช่วยกันนะครับ
สิ่งที่ สวนสัตว์กังวลมากที่สุดตอนนี้คืออะไรครับ
สิ่งที่กังวลมากที่สุดตรงนี้ก็คือความที่เขาได้ อุปนิสัยของจิงโจ้เนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ ตื่นตระหนกง่ายนะครับเราก็กลัวว่าไอ้การตื่นตระหนกของเขาเนี่ยมันจะมีผลกับร่างกายของเขา
ล่าสุดค่ะ เท่าที่ตรวจสอบไปพบรอยเท้าและรอยเลือด ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นร่องรอยของจิงโจ้ ที่บริเวณป่าหลังสถานีวัดความสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว และค่ายลูกเสือเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ก็คือบริเวณที่เขาวิ่งออกไปข้างทางแล้วก็หลุดเข้าไปในป่าเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ายังไม่พบตัว ซึ่งถ้าพบทีมสัตวแพทย์จะยิงยาสลบเพื่อนำออกจากพื้นที่
ปัจจุบันเนี่ยนะฮะจากการที่เจ้าหน้าที่เราเข้าไปในพื้นที่เนี่ยนะครับเราก็พบรอยตอนนี้อยู่ระหว่างการตามรอยเข้าไปล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยก็คือ ตัวจิงโจ้เนี่ยนะครับรอยเนี่ยข้ามห้วยช่างเคียนไปแล้วนะครับข้ามไปตอนนี้เองเนี่ยนะครับเรากำลังจะจัดชุดให้มีการโอบนะครับเพื่อที่ว่า จำกัดบริเวณในการค้นหาให้แคบลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกังวลในเรื่องของตัวเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ใกล้ชุมชนนะครับกลัวเรื่องของอันตรายจากสุนัขที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวจิงโจ้ได้นะครับ
สวนสัตว์เชียงใหม่มีจิงโจ้แดง ยี่สิบสาม ตัวครับ เป็นเพศผู้ สาม ตัว เพศเมีย สิบห้า ตัวนะครับ แล้วก็ไม่ทราบเพศอีก ห้า ตัว เพราะยังเป็นรุ่นลูก โดยสวนสัตว์เชียงใหม่สามารถเพาะขยายพันธุ์จิงโจ้แดงได้ปีละ สองถึงสี่ ตัวนะครับ ที่ผ่านมาครับ อันนี้เป็นตามภาพนะ ที่ผ่านมาเนี่ยสวนสัตว์เชียงใหม่เขาซ้อมแผนการจับสัตว์ที่หลุดออกจากพื้นที่จัดแสดงเป็นประจำครับ อย่างปีก่อนโน้นถ้าจำได้ซ้อมจับนกกระจอกเทศ ปีหลังๆก็ ซ้อมจับตัวอื่นเหมือนกัน แต่เป็นการซ้อมโดยให้คนเนี่ยใส่ชุด แล้วก็ตามจับกันในสวนสัตว์ครับ แต่ครั้งนี้ต่างออกไป อันนี้แฟ้มภาพเห็นไหมครับ เมื่อปีที่แล้วลองจับกัน รอบนี้เนี่ยมันต่างออกไปครับ ตัวที่หลุดเนี่ยเป็นจิงโจ้ ซึ่งมีความเร็ว แล้วก็ไม่ได้หนีอยู่ในสวนสัตว์ แต่หนีออกมาป่าข้างนอกนะครับ ถ้าใครเจอเบาะแสตอนนี้ก็ฝากแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยครับ